ใครกำลังหากระบะสี่ประตูเลขไมล์ไม่ถึงแสนกันบ้างคุณพี่วันนี้กางเต็นท์มาจัดตัว rare item ให้เลยนะคะคุณพี่คะนี่เลยคันนี้หน้าหมูป่าโคตรหล่อค่ะคุณพี่ขาตัวนี้นะคะเป็น Toyota Revo Prerunner สองจุดสี่ ตัว Mid ตัวรองท็อปนะคะปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด ค่ะคุณพี่ และสิ่งที่สำคัญนะเป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าคุณพี่เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่รู้ไหมไมล์ห้าหมื่นคุณพี่ไมล์โคตรน้อยสภาพสวยเลยนี่ยังไม่ได้ล้างนะคะคุณพี่สภาพเดิมๆเลยค่ะ พี่ๆท่านไหนกำลังตามหาสเปคนี้อยู่นะคะ คุณพี่ค่ะต้องไปดูคลิปเต็มให้จบเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปวนดูรอบๆคันเลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะ แล้ววันนี้นะคะในคลิปนี้นะกางเต็นท์รีบมาอัปเดตรถกระบะสี่ประตูยกสูงเป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่า เลขไมล์วิ่งแค่ ห้าหมื่น โล ทะเบียนนี้เลยนะจำไว้แคปจอแล้วก็แคปจอนะคะพี่ทักเข้ามานะคะ ช่องทางด้านล่างเนี่ยพี่จ๋ามาคันนี้นะคะเป็นเจ้าตัว Toyota Revo Prerunner สองจุดสี่ ตัว Mid ตัวรองท็อปนะคะ ได้เป็นเบาะหนังด้วยพี่โหมันจึงมาฟังก์ชันมาครบมากเลยคุณพี่คะราคาเสนอขายนะคะอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะคุณพี่และเลขไมล์ ห้าหมื่น โล เดี๋ยวจะพาไปดูเลยนะคะ ว่าตัวรถจะสวยจึ้งขนาดไหนนะคะ ตัวนี้นะคะฟังก์ชันด้านหน้ามีมาให้ครบค่ะคุณพี่ไฟด้านหน้าได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์ไฟ Daytime Running Light มีมาให้ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ครบค่ะคุณพี่กระจังด้านหน้านะหน้าหมูป่าดีไซน์หล่อเหลามาก รับประกันในส่วนของโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีมาแน่นอนนะคะเนื้อสีเรียบลื่นสม่ำเสมอเท่ากัน ไม่มีการแบบว่าสีไม่เท่านะเห็นปะ นี่ประตูนะคะเดิมไม่มีการเปลี่ยนเลย ตัวนี้ได้ล้อแม็กสี two-tone เดิมแท้จากโรงงานตัวยางได้เป็น Bridgestone นะคะคุณพี่ขาเดี๋ยวขอดูปียางให้หน่อยอ่าตัวนี้อ่ะดอกยางนี่ต้องเปลี่ยนแล้วนะมีรอยแตกแล้วพี่เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ตัวโช้คด้านในนะคะ ของเดิมเลยจุด mark คิว ซี จากโรงงานยังอยู่ ตัวรถยังไม่ได้ล้างนะคะ พี่พอรถเพิ่งเข้ามารถสภาพแบบไมล์ห้าหมื่นอ่ะพี่จ๋ารีบอัปเดตก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดจองก่อนนะพี่นะหูกระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวป้ายภาษีนะต่อไปแล้วปีหกเก้านะไม้ครบเลยนะคะ กระจกทุกบาน part เดิมโตโยต้านะคะนี่ไม่มีการเปลี่ยนมานะคะ เหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝั่งประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายจากคุณพี่คมกริบชัดเจนเลย ไม่มีรอยแกะไขนะคะ คุณพี่บานพับประตูจุด mark ของเดิมเลย scuff plate ด้านข้างตรงนี้นะคะรถเดิมโตโยต้าเหลี่ยมสันหัวน็อตนะคะทางฝั่งประตูด้านหลังนะคะ ฝั่งซ้ายจากพี่จ๋าเห็นไหม สีเดียวกับตัวรถนะคะ เงาแวบเลยนะคะ คุณพี่มาดูในส่วนของประตูบานด้านหลังนะคะ ฝั่งซ้ายนะคะด้านในตรงนี้นะคะ หัวน็อตคมๆไม่มีรอยแกะไขค่ะคุณพี่เห็นไหมคะ สีเดิมเลยเรียบรื่นสม่ำเสมอเท่ากันนะคะ ตัวนี้ scuff plate ด้านล่างนะคะ มีมาให้ตัวรถนะคะ คุณพี่ทางฝั่งนี้เห็นไหมรอยขีดข่วนไม่มีรอยบุบลักยิ้มก็ไม่มีนะคะ ได้เป็นตัวยางอะไหล่นะคะ มีมาให้ยังไม่เคยแตะพื้นโลกเลยนะคะ สติกเกอร์นะคะ ตัวนี้ค่ะคุณพี่ไม่มีลอกล่อนเลยนะไฟด้านท้ายตัวนี้คุณพี่จ๋าได้เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะอ่ะกล้องถอยมีมาให้นะคะ ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้ครบไฟแท้นะคะ คุณพี่ของไทยโคริโตไม่มีรอยแตกเลยแม็กไลเนอร์ด้านหลังคุณพี่ขานี่ ริ้วรอยการใช้งานน้อยมากๆนะคะเหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝาท้ายตรงนี้ไม่มีโดนมานะคะ น็อตคมๆชัดเจนไม่มีรอยแกะนะคะคุณพี่เนื้อสีเรียบลื่นสม่ำเสมอเท่ากันเลยทั้งสองฝั่งนะคะเหมือนเดิมเลย นะแวบนะคะ น่าสนใจใช่ไหมล่ะ มาเดี๋ยวกางเต้จะพามาชมในส่วนของตัวรถนะคะทางฝั่ง ขวามือตรงนี้ นี่ค่ะทางฝั่งคนขับนะ เห็นไหมรอยบุบลักยิ้มไม่มีสีเดิมเท่ากันนะคะคุณพี่ แล้วก็ดูตรงนี้ประตูด้านหลังฝั่งขวากระจกทุกบาน part เดิมโตโยต้าไม่มีการเปลี่ยนมานะคะแล้วก็นี่แผงประตูตรงนี้ เป็นแบบหนังนุ่มๆนะคะเหลี่ยมสันหัวน็อตนะคะทางฝั่งประตูด้านขวาคมกริบชัดเจนนะจ๊ะไม่มีรอยแกะไขบานพับประตูของเดิมเลยเบาะด้านในนะคะเป็นเปิดออกให้นี่เป็นเบาะหนังแบบนี้รอการสปานิดนึงนะคุณพี่เบาะยังไม่ได้การทำการสปาเลยนะคะคุณพี่จ๋าโดยรวมหลังคงหลังคาใหม่กิฟนะรอยอักขระเลขยันการเจิมไม่มีนะคะพี่สภาพสวยปิ๊งเลยมาดูในส่วนของตัวรถทางฝั่งคนขับกันบ้าง ฝั่งนี้ กระจกนะคะทุกบาน part เดิมโตโยต้าแผงประตูด้านข้างหนังนุ่มๆเลยนะคะ เหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝั่งประตูคนขับนะจ๊ะเห็นไหมจ๊ะ คมๆชัดเจนไม่มีรอยแกะไขเลยค่ะคุณพี่จ๋า นี่เบาะที่นั่งด้านในนะคะคุณพี่ได้เป็นเบาะหนังสีดำเบาะตึงๆฟูๆเลยนะคะคุณพี่ ยังใหม่อยู่เลยนะคะคุณพี่ขาและดูเลขไมล์ ไมล์ห้าหมื่นห้าพันโลนะคะ ไมล์ห้าหมื่นห้าถือว่าไมล์น้อยนะเนี่ย ปะเดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูนะคะกุญแจเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้ นี่ หน้าจอนะคะคุณพี่ขานี่ตัวนี้ได้เป็นแบบดิจิตอลด้วย เห็นไหมเลขไมล์ห้าหมื่นห้าคุณพี่สวยมากพวงมาลัยนะคะคุณพี่หุ้มหนังไม่มีลอกล่อนเลยตัวนี้นะคะเป็น multifunction ในการควบคุมหน้าจอหน้าปัดหน้าจอตรงนี้ นี่นะคะคุณพี่ตัวนี้ก็จะเป็น multifunction นะควบคุมเครื่องเสียง แล้วก็นี่ค่ะ เข้าศูนย์เช็คระยะตรงเป๊ะคุณพี่ ไปเข้าอีกทีนะปีหน้ามกรานะจ๊ะ เข้าศูนย์โตโยต้าเลยมาพร้อมกับตัวหน้าจอ touch screen ตรงนี้ค่ะคุณพี่ค่ะเชื่อมต่อ Apple CarPlay Bluetooth ได้ทั้งหมดเลยนะคะตัว Apple CarPlay นี้น่าจะเป็นการเสียบสายเนาะ ข้อมูลของตัวรถนะ อัตราการกินน้ำมันมีการแจ้งบอกนะคะคุณพี่นะคะ ตัวแอร์นะคะได้เป็นแอร์แบบอนาล็อกนะคะเราก็จะมีในส่วนของ ยู เอส บี นะคะแล้ว เอ ยู เอ็กซ์ ที่เสียบอยู่ตรงนี้นะ Power Outlet Charge มีให้สองจุดตัวเกียร์นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะไม่มีลอกล่อนเลยนะคะมีปุ่ม Eco Mode ใช้ในการประหยัดน้ำมันและ Power Mode ใช้อัตราการกินน้ำมันแบบเต็มรูปแบบเลยค่ะในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัว Cool Box นะคะ มีติดมาให้ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเอกสารของเจ้าของคนเก่านะจ๊ะแต่เป็นรถของรถสำนักงานนะพี่นะนี่คู่มือการใช้งานตัวรถ มีครบหมดนะ อ่ะแล้วก็นี่นะคะไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้ หลังคงหลังคาไมกริปค่ะคุณพี่ถุงเถิงยังไม่แกะเลยนะคะ ไฟด้านในนะคะแสงสีส้มสว่างสว่างเลยนะคะ ช่องใส่แว่นตามีมาให้ นี่โดยรวมคันนี้คือมันเลิศตรงไหนคุณพี่รู้ไหม เลขไมล์นะเพราะถือว่าใช้งานมาน้อยมากนะคะไมล์น้อยจริงนะคะเดี๋ยวพาไปชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันบ้างว่าสภาพเครื่องยนต์เนี่ยใหม่กริบมันรอบคันไหมนะคะไปดูกันเลยจ้า เข้ามาในส่วนของตัวเครื่องยนต์ค่ะคุณพี่ค่ะสภาพสวยน่าใช้เลยนะคะคุณพี่นี่เครื่องยังใหม่อยู่เลยเลขโค้ดเครื่องตรงตามเล่มที่คุณพี่ได้รับแน่นอนนะคะดูจากสภาพเครื่องแล้วโอ้โหไม่มีริ้วรอยเลยค่ะคุณพี่หัวนงหัวน็อตคมหมดยางรองแท่นเครื่องมีมาให้พวกของเหลวต่างๆกางเต็นท์ดูแลให้ค่ะทั้งหมดเลยนะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะในรอบ ห้าพัน กิโลพวกของเหลวพวกน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์ค่ะคุณพี่มันเป็นการเช็คศูนย์ warranty ศูนย์เนี่ยยังอยู่นะในการเข้าศูนย์นะคุณพี่แบตเตอรี่นะคะคุณพี่นี่คือเพิ่งเปลี่ยนมานะ นี่เพิ่งเปลี่ยนมานะยังไม่หมดนะพี่ใช้ได้อีกยาวๆเลยค่ะคุณพี่ตัวตามข้อต่อสายไฟต่างๆไม่มีรอยหนูกัดนะคะคุณพี่ขา ยังสภาพใหม่กริบอยู่เลยนะคะคุณพี่เอาจริงฟังก์ชันการใช้งานของเจ้าตัวกระบะเนี่ยคือก็มีมาให้แบบล้นๆแล้วนะและสภาพก็สวยด้วยเหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝั่งฝากระโปรงด้านหน้าฝั่งซ้ายค่ะคมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขอุปกรณ์โครงสร้างเดิมหมดไฟแท้ไฟเดิมโค้ดไทโคอิโตะค่ะคุณพี่ด้านหน้านะคะรับประกันคันด้านหน้าไม่มีการโดนมานะคะก่อนออกรถไปเปลี่ยนไส้กรองแอร์ให้ใหม่อีกพี่เอาให้ฉ่ำไปเลยนะคะคุณพี่คะในส่วนตรงนี้เห็นไหมคะไฟเดิมนะไม่มีการเปลี่ยนนะคะเหลี่ยมสันหัวน็อตตรงฝั่งนี้นี่คมกริบชัดเจนเลยค่ะพี่หัวน็อตทางฝั่งฝากระโปรงด้านขวามือนะคะคุณพี่อ่าคมๆเลยค่ะคุณพี่คะฝากระโปรงด้านหน้าสวยๆนะคะแล้วก็สติกเกอร์ที่ได้จากป้ายแดงนะคะมีมาให้ครบเลยนะเม็ดอมเม็ดอะเห็นได้ชัดๆเลยค่ะคุณพี่ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยพ่นสีแผงกันความร้อนด้านหน้ามันหาไม่มีบิดเบี้ยวหรือฉีกขาดเลยคุณพี่รถสวยรถเดิมต้องเพชรยนต์เท่านั้นนะคะหรือว่าให้เซลล์คนสวยๆดูแลก็คือน้องกางเต็นท์นี่เองนะจ๊ะป้ายนี้นะแคปจอไว้คุณพี่สนใจอยากได้รายละเอียดคันนี้เพิ่มเติมติดต่อหากางเต็นท์ช่องทางด้านล่างนี้เลย ศูนย์ หก สี่ ห้า ห้า สี่ หก สี่ หก เก้า โทรก็ได้ add ไลน์ก็ได้ค่ะคุณพี่ขาตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะขอย้ำสเปคคันนี้กันอีกทีนะคะเป็นตัว Toyota Revo Prerunner สองจุดสี่ ตัวมิดกระบะ สี่ ประตูยกสูงปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด ราคาสุดคุ้ม ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะพี่สนใจนะคะรีบทักเข้ามานะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันคลิปหน้าจะนำเสนอรถเข้าใหม่สวยๆแบบไหนอีกรอชมมาได้เลยวันนี้กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ